เล่าให้เด็ก Gen Z ได้ฟัง กับผู้ใหญ่หลายคนได้คิดถึง เป็นความสุขที่ไม่เหงา เพราะว่าเรามีจอย2 สมัยในช่วงที่ออกไปเล่นเกมบ้านเพื่อนนั้น เป็นช่วงที่มีความสนุกมากๆ เพราะเราได้เล่นเกมกับคนอื่น ไม่เหมือนเวลาที่เราเล่นเกมอยู่บ้านคนเดียว สนุกคนเดียว มันเป็นอารมณ์ที่ค่อนข้างน่าเบื่อ แต่เมื่อพอได้เล่นเกมกับเพื่อน มันก็จะมีความสนุกมากกว่าเดิม มีบทสนทนา และมีความบันเทิงร่วมกัน ซึ่งมีหลากหลายเกมให้เราได้สนุกสนานกันมากมาย ในคลิปนี้ A Cozy TV จะมาระลึกถึงเกมต่างๆ ที่ผมพอจะจำความสนุกได้ มาให้รับชมกันครับ Contra มาเริ่มที่เกมสามัญประจำเครื่องจากโคนามิ มาพร้อมกับสูตรลับสุดคลาสสิก บนบนล่างล่างซ้ายขวาซ้ายขวา BA BA Select Start เพื่อที่จะได้ชีวิตเพิ่ม 30 ตัว แต่บางทีก็งง ทำไมกดได้ 7 ตัวบ้าง 15 ตัวมั่งสำหรับภาค 2 ความสนุกของเกมนี้ต้องเล่น 2 คนและกดสูตรเพิ่มชีวิตเพื่อความบันเทิง ตัวเกมก็ไม่มีอะไรซับซ้อน วิ่งไปตามด่าน เก็บอาวุธระหว่างทาง ทำลายล้างบอสในแต่ละด่านให้สิ้นซาก แต่ความชิบหายของเกมนี้เริ่มจากการแย่งอาวุธ ขโมยปืน S เพราะมันยิงกระจาย และการดึงฉากนั่นเอง ถ้ามีจอยใดจอยหนึ่งช้าไปหรือเร็วไป จังหวะไม่เข้ากันแล้วก็ คนที่เหลือไม่โดนยิงก็ร่วงฉากเป็นอย่างแน่แท้ Twin Bee อีกผลงานจากโคนามิ เกมขับยานยิงสุดแสนน่ารัก มีเพลงประกอบที่เพลิดเพลิน ตัวเกมไม่มีอะไรยาก บินกันไปสองลำเพลินๆ คอยกำจัดยานศัตรูที่คอยบินโฉบมาหาเราให้หมดไป และต้องคอยทิ้งระเบิดใส่ป้อมยิงของศัตรูที่อยู่ด้านล่างอีกด้วย นอกจากนี้เราต้องยิงกระดิ่งที่ซ่อนอยู่ในเมฆและยิงรัวๆเพื่อให้กระดิ่งเปลี่ยนสี เพราะแต่ละสีมีความสามารถไม่เหมือนกัน อย่างสีขาวเป็นยิงคู่ สีแดง แยกร่าง เป็นต้น ความยากของเกมนี้คือยิ่งเล่นยิ่งนัว ทั้งศัตรูและหากระสุนมาเยอะมาก หลบไม่ทัน ไหนจะต้องแย่งกระดิ่งกับเพื่อนอีก ยิงไปยิงมากระดิ่งแตกอีก โฉบไปโฉบมาโดนสอยยานระเบิดอีก โอ้ย ชีวิตมันช่างน่าเศร้าจริงๆ Double Dragon เกมต่อสู้ในตำนานอีกเกมที่หลายๆ คนชอบเล่นจากค่าย Technos Japan ซึ่งหลังจากตัวเกมออกมาได้สักระยะหนึ่ง ก็มีการทำภาพยนตร์ออกมาด้วย ชื่อเดียวกับเกมเลย เนื้อหาของตัวเกมคือเหล่าพระเอกตระกูลลีของเราต้องกลับไปช่วยนางเอกกลับมาให้ได้นั่นเอง แน่นอนว่าเกมนี้มันคือการต่อยตีศัตรูก็จะถูกปล่อยคิวทยอยออกมาจากริมฉากเรื่อยๆ เพียงเราจัดการพวกมันให้หมดด้วยท่ากระโดดเตะควง เข้าลอยอะไรก็ว่าไป ง่ายหน่อยไม่ต้องปะทะมาก ก็อัดท่าใส่ให้ร่วงฉากไป แต่อย่ากดใช้ท่าเทิร์นระวังเพื่อนของเราจะลอยตามไปด้วยนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีอาวุธให้เก็บตามฉากจากเหล่าศัตรูอีกด้วย อีกหนึ่งเกมจากค่าย Technos Japan ที่ควรค่าในการเล่น เพราะมีความสนุกแบบต่อยตี มาเป็นแบบซีรีส์ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนตีกันข้ามโรงเรียน นักเรียนนักเลงในฉบับกีฬาสี นักเลงในลานกีฬาประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล ฮอกกี้ ดอชบอล บาสเกตบอล ตีกันในศึกดวลการต่อสู้กับหน้ากากเสือ หรือแม้กระทั่งการต่อสู้ในแบบย้อนยุคนั่นเอง แต่ความสนุกความสะใจของเกมนี้ก็หนีไม่พ้นสำหรับการเล่น2คนนั่นเอง ช่วยกันต่อยตีเหล่าศัตรูด้วยท่าไม้ตายต่างๆ ให้แตกพ่าย แล้วไปตบบอสให้ล้มคว่ำนั่นเอง แต่ความรู้สึกนี้จะไม่มีในภาคกีฬาสีนะ แต่อย่างไรก็ตาม โดยการต่อยตีอันสุดนัวนั้น นอกจากศัตรูที่ล้มตายแล้ว หนึ่งในนั้นอาจจะมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งด้วย อย่างภาคโรงเรียนตีกัน อยู่ดีๆม้วนใส่เพื่อนร่วงชั้น2ซะงั้น ภาคบาสเกตบอลก็ควงสเก็ตบอร์ดไม่สนใจใคร กวาดล้มเรียบ ศึกดวลหน้ากากเสือก็อยู่ดีๆ ม้วนตัวกระแทกเพื่อน ปลิวจับเพื่อนล็อกกระแทกเข่า เตะเพื่อนใส่ม่านไฟฟ้างี้ หรือแม้กระทั่งภาคย้อนยุค อยู่ดีๆ จอย2ที่ใช้ตัวพี่แว่นกด ulti ตดระเบิด ก็มีกระเด็นแบบระเนระนาดเหมือนกัน ฉะนั้นใครที่ชอบเกมในซีรีส์นี้ต้องระวังเสียเพื่อนด้วยนะ Ice Climber มาหาค่าย Nintendo กันบ้าง กับเกมขุดน้ำแข็งในตำนาน ที่เหมือนจะเล่นง่าย แต่มันก็ไม่ง่ายเลยสำหรับเกมนี้ เพราะมันจะมีจังหวะโบ๊ะบะในการตีน้ำแข็ง ตีไปตีมาแทนที่จะได้น้ำแข็ง ดันโดดลงไปชั้นล่างเฉยเลย วิธีการเล่นก็คือ เราต้องกระโดดตีน้ำแข็งไปเรื่อยๆ จนให้ถึงจุดสูงสุดของด่าน เพื่อไปเก็บมะเขือม่วงด้านบน ตามทางก็จะมีนกฟ้ามาคอยอุดน้ำแข็งที่เราเจาะไว้ อีกทั้งจะมีนกตัวน้อยคอยบินแกล้งเราอีกด้วย ดังนั้นมันบินมาเมื่อไหร่กระทุบมันซะเลยสำหรับเกมนี้เล่นคนเดียวไม่เท่าไร แต่ถ้าเล่น2นี้ก็เอาเรื่องอยู่ เพราะว่ามันจะมีการดึงฉากกันเวลากระโดดขึ้นไปในแต่ละชั้นนั่นเอง บอกเลยมีหัวร้อน Battle City เกมรถถังสุดมันที่ใครๆก็ต้องเล่นจากค่ายนามโคนั่นเอง เกมที่บอกเลยว่าตอนแรกดูเหมือนจะไม่มีอะไร ก็แค่ฉากธรรมดา มีรถถังง่อยๆ วิ่งช้าๆ เพียงไม่กี่คัน มาให้เรายิง เป้าหมายของเราก็คือปกป้องฐานนุกของเราไว้ให้ได้แค่นั้นเอง แต่อย่างไรก็ตามคำว่าแค่นั้นไม่มีจริง ยิ่งด่านสูงขึ้น รถถังแปลกก็ออกมาก่อกวนเรามากขึ้น รถถังแข็งแกร่งมากขึ้น ด่านมีความซับซ้อนเพิ่มขึ้น เราต้องคอยหารถถังสีชมพู เพื่อเก็บไอเทมพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเกราะบาเลีย ระเบิด นาฬิกาหยุดเวลา ดาวที่เอาไว้อัปเกรดรถถังของเราให้แข็งแกร่ง แต่ต่อให้เราแข็งแกร่งปานใด มันก็มักจะมีจังหวะโบ๊ะบะมาให้เรา game over อยู่เสมอ นั่นก็คือเพื่อนร่วมรบของเรานั่นเอง ไม่ว่าจะยิงพลาดมาโดนรถถังของเราทำให้เกิดอาการชะงัก แล้วก็โดนรถถังของศัตรูสอยไป หรือแม้กระทั่งปืนลั่นใส่ฐานนกของเราก็เช่นกัน แต่เอาจริง ๆ ว่าไม่ว่าจะเป็นใคร จังหวะลนๆ ก็เผลอยิงฐานแตกได้เหมือนกันทำไงได้ ดันกดปุ่มเทอร์โบ Wild Wild World อีกหนึ่งเกมในตำนานที่รวมตัวละครจากโคนามิไว้มากมาย จนหลายๆ คนเรียกเกมนี้ว่าโคนามิ World นั่นเองไม่ว่าจะเป็นโกเอมอน Twin Bee Contra เป็นต้น และถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นยากพอสมควร โดยตัวเกมก็จะรวมฉากลูกเล่นต่างๆ ของเกมโคนามิไว้ในเกมอีกด้วย ก่อนเข้าเกมก็จะให้เราเลือกตัวละครทั้งหมด 4 แบบ ก่อนที่จะลุยเข้าไปในโลกการผจญภัยนั่นเอง จากนั้นหากเราจะเปลี่ยนร่างจากที่เราเลือกไว้ข้างต้น ก็ต้องเก็บไอเทมที่ลอยมาให้ได้ ศัตรูในฉากก็จะค่อนข้างนัวพอสมควร มาให้รำคาญตลอดทาง นอกจากนี้นอกจากความยากของเกมแล้ว เล่นกับเพื่อนนั้นยากกว่าเกมนี้ ไม่ต่างอะไรจาก Contra เพราะแต่ละคนก็จะแย่งชิงกล่องเปลี่ยนตัว แย่งกล่องเลือด และสุดท้ายก็ไม่พ้นการดึงฉากนั่นเอง แต่ก็ต้องบอกเลยว่าถึงแม้จะยากแต่ก็สนุกเอามากๆ เพราะมีอะไรให้เล่นหลากหลายภายในเกม ที่ไม่ใช่การผจญภัยมุมด้านข้างเพียงอย่างเดียว Chip and Dale เกมที่ดิสนีย์ร่วมมือกับ Capcom นั่นเอง ใครที่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้ รับรองว่าต้องสนุกไปกับตัวเกมอย่างแน่นอน การผจญภัยของกระรอกจิ๋ว2ตัวนี้ มีวิธีการเล่นที่ง่าย เพียงแค่ยกของและขว้างใส่ศัตรูแบบปาขึ้นปาลงเท่านั้นเอง อาจจะใช้กล่องในการซ่อนตัวบ้างก็มี ถึงวิธีการเล่นนั้นง่าย แต่ก็บอกเลยว่าแต่ละด่านก็มีแอบยากอยู่เหมือนกัน และแต่ละด่านก็จะมีลูกเล่นต่างกันออกไปทำให้ตัวเกมนั้นดูไม่น่าเบื่อ แถมบอสที่รออยู่บางตัวทำให้เราหัวร้อนได้เหมือนกัน ถึงกระนั้นหากว่าเล่น2คนก็จะมีอุปสรรคบ้างเล็กๆ น้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการเผลอปากล่องใส่พวกเดียวกันเอง หรือแม้กระทั่งเป็นการดึงฉาก ฉะนั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการกระโดดและใช้ของด้วยนะ Green Beret อีกหนึ่งเกมที่พาหัวร้อนกับเกมแนวทหารของโคนามิ ที่เราจะต้องรับบทเป็นทหารมาให้จัดการกับเหล่าทหารอื่นๆ ปลายทางก็คือต้องไปทำลายหัวรถนิวเคลียร์นั่นเอง โดยเริ่มแรกก็มีเพียงมีดพกเท่านั้น แล้วไปเก็บ RPG เอากับทหารที่หมอบในเกม ทหารในระหว่างทางไม่มีความน่ากลัวสักเท่าไหร่ วิ่งมาซื่อๆ กับกระโดด Rider Kick มากวนหัวใจเท่านั้น แต่ด่านหลังพวกก็เริ่มวิ่งมากันเยอะ จับจังหวะยากไปอีก ด่านหลังๆ ก็จะยังมีความนัววุ่นวายเป็นอย่างที่สุด และอีกสิ่งที่น่ากลัวคือบอสในแต่ละด่านนี่แหละ บทจะง่ายก็ง่าย บทจะวุ่นวายก็ยั้วเยี้ยไปหมด ต้องกะจังหวะดีๆ ถ้าเล่น 2 คนนี้ก็บอกเลยว่าทีมเวิร์กต้องมี ใครจะนำใครจะตาม เพราะศัตรูนั้นก็มาแบบหน้าหลังเลยทีเดียว และนี่ก็เป็น 9 เกมที่ผมเองพอจะจำการเล่นได้บ้าง จริงๆ แล้วเกมแนวแบบเล่น 2 คนนี้ยังมีอีกมากมาย หากเพื่อนๆ ท่านใดพอจำเกมไหนได้ ก็สามารถนำมาแชร์กันได้นะครับ
สวัสดีค่ะ สาขาการจัดการการค้า มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ปี 2569 โครงการความร่วมมือฝึกงานที่ญี่ปุ่น สนับสนุนโดยรัฐบาลญี่ปุ่น ไม่ต้องจ่ายถึงหลักแสนก็สามารถเรียนจบเมืองนอกได้ค่ะ มีทุนพร้อมงานรองรับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ